แอน ภัททิรา รวยไม่ธรรมดา เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นจริงๆสำหรับชาคริตแย้มนามกับภรรยาแอน ภัททิรา จะเห็นได้จากการนำเสนอชีวิตประจำวันที่อยู่กับไร่ อยู่กับสวนผลไม้ ทำอาหารกินกันเองจากผักสวนครัวที่ปลูกไว้ ถือเป็นชีวิตครอบครัวในฝันของใครหลายคนเลยจริงๆ ชาคริตและแอนมีการทำคอนเทนต์ใน YouTube ตอบ ยี่สิบ คำถามที่หลายคนอยากรู้ อาทิ ความหมายของชื่อจริงและชื่อเล่น อาหารที่ชอบ สัตว์เลี้ยงตัวโปรด หรือบ้านเกิดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยไฮไลท์เด็ดที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดอยู่ในคำถามที่ สิบเอ็ด ซึ่งถามว่าแม่แอนเป็นลูกมหาเศรษฐีพันล้านหรือเปล่า งานนี้แม่แอนตอบทันทีว่าไม่จริง ตนเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่มันอาจจะเป็นเพราะพอคนอยากรู้ว่าเจ้าสาวของชาคริตคือใคร ก็คงมีการไป search ชื่อกัน ซึ่งนามสกุลคนเรามันซ้ำกันได้อยู่แล้ว จึงอาจจะไปซ้ำกับคนที่เขาเป็นมหาเศรษฐี แล้วก็เอาไปโยงกัน ชาคริตเล่าเสริมว่า ตอนรู้ข่าวก็มีการถามแอนแบบขำๆว่านี่เธอเป็นมหาเศรษฐีเหรอ ซึ่งแอนก็ตอบว่าใช่ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐี ฉันเป็นคนรวย แต่ฉันเป็นคนรวยน้ำใจ แอนเผยอีกว่าที่ดินเยอะก็จริง แต่ไม่ใช่เศรษฐี ได้แต่งงานกับชาคริต ฝ่ายชายก็มาช่วยลงทุนทำสวน สร้างอาณาจักรเอาไว้ให้ลูก เอื้อกูลกันแบบสามีภรรยา แอนบอกอีกว่า เราแค่จะเป็นมหาเศรษฐีในอนาคตอันใกล้ เรียกแอนว่าอภิมหาเศรษฐีตอนนั้น แอนจะไม่แก้ข่าวเลย หลังแม่แอนพูดจบ พ่อชาคริตก็แซวขึ้นมาทันทีว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พูดออกมาได้ยังไง เขินแทน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ได้มีการเผยแพร่ประวัติของแอน ภัททิราบนโลกออนไลน์ว่า แอนเป็นถึงทายาทมหาเศรษฐีรวยแสนล้าน โดยมีคุณพ่อชื่ออริชารุ่งโรจน์เป็นเจ้าของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แสนล้าน และแอนเองก็มีสมบัติมากกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท แถมยังมีบ้านใจกลางเมืองที่คุณพ่อมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดในปี หกสิบ มูลค่ากว่า ห้าสิบ ล้านบาท และยังมีรีสอร์ทหรูที่ภูเก็ตอีกมูลค่ามากมายมหาศาล ทั้งหมดไม่เป็นความจริงทั้งสิ้น โดยชาคริตได้เปิดเผยว่า แอน ภัททิราเป็นคนธรรมดา และพ่อแม่ก็เป็นคนฐานะธรรมดาไม่ได้ร่ำรวยอย่างที่ลือกัน โดยคุณพ่อของแอนตอนนี้ทำสวนของตนเอง ข่าวไปไกลมาก ว่าแอนรวยเป็นแสนล้าน เราเห็นข่าวก็หันไปมองแอน แล้วบอกขอพันหนึ่ง